อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
โมเมด ซาลาห์เจอทางแยกสำคัญอาชีพ เมื่อเป็นหนึ่งใน 5 shortlist ผู้เล่น ที่ปารีสแซงต์แชร์แมง เล็งให้เป็นตัวแทนของเลโอเนลเมสซี่ ว่าแต่เรื่องดังกล่าวมีมูลมากน้อยแค่ไหน ลงพื้นที่ไปติดตามกัน กระแสจากหลายสำนักข่าวต่างประเทศเชื่อว่าแปแชร์ จะไม่ต่อสัญญากับอดีตผู้เล่นดีกรีบัลลงดอร์7สมัย หลังสิ้นฤดูกาลนี้ และจะปล่อยนักเตะเข้าตลาดฟรีเอเย่นต์ เพื่อที่บุตรหมายของสตาร์อาร์เจนตินจะไปโหมกระแสซ็อกเกอร์ในสหรัฐให้อินเตอร์ไมอามี่ที่มีเดวิดเบคแฮมเป็นเจ้าของทีมร่วม เวลากว่า 4 ปี ก่อนฟีฟ่าเวิลด์คัพ 2026 ซึ่งสหรัฐ แคนาดา และเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพร่วม ความนิยมกีฬาหวดลูกหนังบนดินแดนมะกันจะสุกงอม จนสร้างฟุตบอลโลกที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยมีการจัดขึ้นมา นั่นคือปลายทางที่ปล่อยไปได้รับประโยชน์ แต่ต้นทาง อย่างมหาอำนาจลีกเอิงฝรั่งเศสล่ะ มีแผนรับมืออย่างไร ซันสปอร์ตจัด 5 แข้งที่พอเป็นไปได้มาให้ชมกันเพื่อที่จะมาสวมแทนโควต้าเมสซี่ โมเมด ซาลาห์ สตาร์จากค่ายลิเวอร์พูลโดดเด่นมาตลอดหลายปีหลัง เพราะมีฝีเท้าที่อันตรายและสม่ำเสมอที่สุดบนลีกใหญ่ยุโรป อุปสรรคของแป๊แชร์ คงเพราะแข้งวัย 30 กว่ากะรัตเพิ่งต่อสัญญาใหม่ระยะยาว เพิ่งฟันค่าจ้างก้อนโตจากหงแดง จึงขึ้นอยู่กับว่ายักษ์ใหญ่เมืองน้ำหอมจะพร้อมสู้ราคาหรือไม่ ด้านลิเวอร์พูลซึ่งอยู่ในช่วงถ่ายเลือดกองหน้าคงถามใจ และไม่อยากปล่อยโมซาลาห์เพราะช่วงซัมเมอร์ทางโรเบโต ฟิร์มิโนก็จะหมดสัญญา ดังนั้นการเสีย2แข้งซีเนียร์ในเวลาพร้อมๆกันคือทางเลือกท้ายๆ แต่หากมีข้อเสนอระดับ 100 ล้านปอนด์ขึ้นไป บางทีลิเวอร์พูลอาจเปลี่ยนใจ ยิ่งกรณี ที่ไม่ได้ไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้า เพราะผลงานปีนี้น่าอ่อนใจหลายมิติ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ เจ้าหนุ่มสังกัดอาร์เซนอลที่มีบทบาทอย่างมากกับผลงานทีมมันโดดเด่นในฤดูกาล 2022-2023 จนรั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลานี้ แข้งวัย 21 ปีชาวบราซิเลียน ถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่อันตรายและสม่ำเสมอที่สุดของอาร์เซนอล อายุอานามก็แค่นี้มีเวลาเหลือเฟือเพื่อเพาะบ่มสู่ชั้นเวิลด์คลาส กรณีคว้ามาร์ติเนลลี่จริงก็สมเหตุสมผล เมื่อมีการเปลี่ยนยุทธศาสตร์กีฬามาเป็นหลุยส์คัมโปส ผู้เคยคอมเมนต์ว่าการสะสมดาราจนล้นทีมของแปแชร์คือความผิดพลาด แนวทางดึงแข้งเปี่ยมศักยภาพอายุน้อยจะยั่งยืนกว่าสำหรับองค์กร ตัวอย่างนี้เห็นจากกรณีเนย์มาร์ไม่กินเส้นกับเอ็มบัปเป้ ผู้บริหารจึงไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย มาคาแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดกลับมาเป็นประเด็นโยงกับปารีสแซงต์แชร์แมงอีกครั้ง เมื่อดาวเตะผู้ดีทำผลงานเด่นในฤดูกาลนี้ แถมกำลังจะหมดสัญญาหลังมิถุนายน 2023 ลูกหม้อปีศาจแดงอยู่ใน shortlist เสริมทัพของแปแชร์มานานแล้ว อีกทั้งเอ็มบัปเป้ก็เคยหยิบยื่นไมตรีอยากประสานงานกับแข้งดังกล่าว นางถิ่นพาร์คเดอะแพรง น่าติดตามกรณีของแรดฟอร์ดเป็นพิเศษ เพราะทางเอริกเทนฮากยังไม่ยอมฟันธงอนาคตนักเตะจนกว่าจะผ่านฟีฟ่าเวิลด์คัพ ส่วนทางกับฝ่ายบริหารที่ไม่อยากเสียแข้ง homegrown ออกไปไหน เพราะปั้นมากับมือ ติดที่ข้อเรียกร้องจากแรดฟอร์ดสูงเอาเรื่อง ลาเฟล เรอัล เลอาคือหนึ่งในผู้เล่นที่เนื้อหอมที่สุดแห่งวงการลูกหนังโลกในเวลานี้ หลายค่ายช่วงชิงเสนอตัว เพื่อคว้าตัวดาวเตะโปรตุเกสไปร่วมทัพ นั่นเพราะเลอาคือกุญแจสำคัญผู้พาเอซีมิลานคว้าแชมป์สกูเดโตได้เมื่อฤดูกาลก่อน และยังต่อยอดฟอร์มการเล่นมาได้จนถึงซีซั่นนี้ หากแปแชร์อยากได้กองหน้าวัย 23 ปีรายนี้จริงๆ ก็ต้องแข่งกับเชลซี ซึ่งหมายตาเลอาเป็น choice ลำดับต้นๆของตลาดซัมเมอร์ 2023 สนนราคาเชื่อว่าไม่แรง เพราะนักเตะเหลือสัญญาแค่ถึงเดือนมิถุนายน 2024 โดยตามตำแหน่งแทนที่เมสซี่หรือเอ็มบัปเป้ได้เลย ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง ปัจจุบันในวัย 33 ปีค่อนข้างจะอาวุโส หากจะกระชากมาแทนตัวเมสซี่ในระยะยาว แต่หากอยากได้ของตายที่เหมือนยาสามัญประจำบ้านที่สื่อสารภาษาฝรั่งเศสได้ อยู่เป็นไม่เรียกร้องบทบาทในห้องแต่งตัว และผลงานการันตี 10 ประตูต่อซีซั่น โอบาถือเป็น choice ที่น่าสนใจ กรณีว่าเชลซียอมขาย ประกอบการยืนยันจาก ESPN UK เรื่องสตาร์กาบองเป็นหนึ่งในทางเลือก เพื่อให้แปแชร์ใช้งานในระยะสั้น 2-3 ฤดูกาล มันก็ตอบโจทย์ อีกประการคือสายสัมพันธ์ของโอบา กับคริสตอฟ คาติเย่เคยรู้มือกันมาก่อน เมื่อครั้งอยู่ใต้ชายคาแซงเอเตียนเมื่อทศวรรษที่แล้ว สปอร์ตทีมดังของสเปนรายงานว่าลีโอเนล เมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ยอมรับโทรศัพท์จากอดีตทีมเก่าจากเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่หวังดึงกลับคืนสู่ถิ่น Spotify คัมป์นูอีกครั้ง เมสซี่วัย 35 กำลังจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงหลังจบฤดูกาลนี้ทำให้มีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนารวมไปถึงอินเตอร์ไมอามี่สโมสรดังในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐที่มีเดวิดเบคแฮมเป็นประธานสโมสร อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดจากสื่อแดนสเปนระบุ บาร์เซโลนาเจอปัญหาในการล่าลายเซ็นเมสซี่ เพราะตัวนักเตะไม่ยอมรับโทรศัพท์จากพวกเขาเลย แม้ว่าคนที่โทรไปหาจะเป็นถึงคนใกล้ชิดของโจน ลาปอร์ต้าประธานสโมสรบาร์ซ่าก็ตาม เมสซี่กำลังสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับแปแชร์ซัดไปแล้ว 12 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์จากการลงเล่น 17 นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ ไมเคิลโอเว่นตำนานกองหน้าแมนยูและสโต๊กซิตี้ออกมาชี้ว่า หากเขาเป็นนักฟุตบอลในยุคปัจจุบันก็คงมีค่าตัวไม่น้อยไปกว่าเอ็มบัปเป้อย่างแน่นอนเพราะแจ้งเกิดตั้งแต่อายุน้อยเหมือนกัน จากรายงานของเดอะซัน สำหรับเอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่เพิ่งต่อสัญญาช่วยแปแชร์ ไล่ล่าสกอร์ไปอีก3ปีนั้น ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าเขาจะย้ายออกไปอยู่กับมาดริดแบบฟรีๆเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายก็เลือกอยู่กับทางแปแชร์ต่อไป ผมมองว่าค่าตัวของนักเตะในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา มันออกจะโอเวอร์ไปซะหน่อย แต่ในเคสของเออร์ลิงฮาแลนด์มันก็มองยากไปอีกเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับสัญญาและมีออปชั่นหลายอย่างในสัญญาของเขากับเอเย่น แต่ตอนที่ผมอายุสัก 19 หรือ 20 ปีตอนนั้นผมก็อยู่ในจุดที่ยอดเยี่ยมสุดๆเหมือนกันนะ ตอนนี้เอ็มบัปเป้มีค่าตัวเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเขาจะย้ายทีมอีกครั้งค่าตัวก็น่าจะประมาณ 150-200 ล้านปอนด์ เพราะมันก็อาจมีความเป็นไปได้ เพราะว่าผมก็เป็นนักฟุตบอลที่แจ้งเกิดตั้งแต่อายุน้อยเหมือนกัน ผมได้บอลลงดอร์ตอนอายุ 21 บวกกับรองเท้าทองคำ2ครั้ง แถมได้ไปเล่นฟุตบอลโลกตอนอายุ 18 และยิงประตูได้อีกด้วย ทั้งนี้คีแลนเอ็มบัปเป้ตกเป็นข่าวอย่างหนักในช่วงก่อนซัมเมอร์ว่าจะย้ายไปลุยกับเรอัลมาดริดในศึกลาลิกาสเปน แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ทำเอาสื่อทั้งโลกรวมไปถึงทีมราชาชุดขาวต้องเงิบ เมื่อเลือกอยู่บ้าน เพื่อเตะกับแป๊แชร์ต่อไป หลังได้รับค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับใหม่สุดงาม สกอตแลนด์นัดอุ่นเครื่องอังกฤษฉลองครบ 150 ปี สกอตแลนด์จะลงเตะนัดกระชับมิตรเกมการกุศล กับอังกฤษในปีหน้าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 150 ปีเกมทีมชาตินัดแรกในประวัติศาสตร์ สกอตแลนด์วางโปรแกรมอุ่นเครื่องกับอังกฤษณสนามแฮมเดนพาร์คในวันที่ 12 กันยายน ปี 2023 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองครบรอบ 150 ปีเกมทีมชาตินัดแรกในประวัติศาสตร์ จากการจดบันทึกสถิติระบุว่า เกมทีมชาตินัดแรกในประวัติศาสตร์คือเกมระหว่างสกอตแลนด์กับอังกฤษที่เสมอกัน 0-0 เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 1872 ดังนั้นทั้งสองชาติจึงนัดกันเตะแมตช์พิเศษเพื่อย้อนรำลึกประวัติศาสตร์ สำหรับการพบกันของสกอตแลนด์กับอังกฤษหนล่าสุดคือเกมยูโร 2020 รอบแบ่งกลุ่มที่เสมอกัน 0-0 ณ สนามเวมบลีย์เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2021 ส่วนเกมสุดท้ายที่เตะกันที่แฮมเดนพาร์คต้องย้อนกลับไปในปี 2017 ที่เลกริฟฟิธ ยิง 2 ฟรีคิกในช่วงท้ายเกม แต่มาโดนแฮร์รี่เคนตีเสมอ 2-2 ช่วงทดเจ็บ ในช่วงฟุตบอลโลกปี 2018 รอบคัดเลือก